สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องที่ผู้ว่าการแบงก์ชาติ ท่านเปรียบเศรษฐกิจโลกว่าเหมือนพายุกำลังจะมานะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เราจะมาดูกันค่ะว่าพายุที่ว่าเนี่ยคืออะไร กระทบใครบ้าง แล้วภาพการฟื้นตัวมันจะเป็นยังไงอิงจากการแถลงล่าสุดเลยค่ะ
ครับผม การทำความเข้าใจภาพนี้ผมว่าสำคัญมากนะ คือแม้มันอาจจะดูไม่แน่นอนสูงเหมือนพยากรณ์อากาศนะครับ แต่มันก็ช่วยให้เราพอเห็นภาพ แล้วก็เตรียมตัวได้ดีขึ้น
ค่ะ งั้นเริ่มที่ภาพพายุเศรษฐกิจเลยนะคะ ท่านผู้ว่าหมายถึงผลกระทบจากเรื่องการค้าโลกที่มันผันผวนมากๆใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องภาษี
ใช่ครับ หลักๆก็มาจากตรงนั้นแหละ
ถึงแม้ว่าตัวเลขส่งออกตอนนี้อาจจะยังดูโอเค เพราะเหมือนมีการเร่งส่งของกันไปก่อน แต่สัญญาณความไม่แน่นอนนี่มันก็เริ่มกระทบการลงทุนแล้วหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ ความไม่แน่นอนนี่แหละตัวปัญหาเลย มันทำให้การตัดสินใจลงทุนมันชะลอตัวไปหมด และที่สำคัญกว่านั้นคือ การปรับโครงสร้าง supply chain นะครับ เพื่อรับมือเรื่องพวกนี้มันใช้เวลานานนะ เป็นปีๆเลย
อ๋อ
ครับ นี่มันไม่ใช่แค่พายุแบบมาเร็วไปเร็ว แล้วฟื้นตัวพรวดแบบ V shape นะครับ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเลยที่ส่งผลยาวๆ
การเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลยาว น่าคิดมากค่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นใครล่ะคะที่จะโดนผลกระทบจากพายุลูกนี้แบบตรงๆก่อนเพื่อนเลย
กลุ่มแรกที่ชัดๆเลยนะครับ ก็คือผู้ส่งออกไปสหรัฐใน 5 กลุ่มหลักที่ท่านผู้ว่าพูดถึง อย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า ชิ้นส่วนรถยนต์ ยางล้อ เครื่องจักร อาหารแปรรูปอะไรพวกนี้
ค่ะ
รวมถึงคนที่อยู่ใน supply chain ที่ส่งของต่อไปประเทศอื่น แล้วเขาส่งต่อไปสหรัฐอีกที อันนี้ก็โดนด้วยเหมือนกันครับ กลุ่มนี้คือกระทบจากมาตรการตรงๆเลย
แล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะที่แบบนอกเหนือจากผู้ส่งออกโดยตรง แล้วก็น่ากังวลเป็นพิเศษ
มีครับ แล้วก็น่าห่วงไม่แพ้กันเลย คือกลุ่มธุรกิจในประเทศนี่แหละครับ ที่จะเจอกับภาวะที่เขาเรียกว่าสินค้าทะลัก
สินค้าทะลัก
ใช่ครับ คือพอของมันส่งไปตลาดหลักอย่างสหรัฐยากขึ้นใช่ไหมครับ ผู้ผลิตจากประเทศอื่น เขาก็จะหาทางระบายของมาตลาดอื่นแทน ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
มันก็จะมากดดันผู้ผลิตบ้านเรา โดยเฉพาะ SME ในกลุ่มที่แข่งขันด้านราคาเป็นหลักอย่างสิ่งทอเสื้อผ้า ซึ่งกลุ่มนี้จ้างงานเยอะด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
จุดนี้มันเลยต่างจากตอนโควิดนะ ตอนนั้นภาคบริการโดนหนักแต่รอบนี้เหมือนภาคการผลิตกับ SME จะเปราะบางเป็นพิเศษเลย
โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันต่างจากวิกฤตที่เราคุ้นเคยจริง ๆ อย่างโควิดนี้บริการโดนเต็มๆ แต่รอบนี้เหมือนพุ่งเป้ามาที่การผลิตกับ SME ผ่านสินค้าถูกๆที่เข้ามาแทน
ใช่เลยครับ
แล้วถ้าเทียบความแรงล่ะคะ ความรุนแรงของผลกระทบ ท่านผู้ว่าประเมินไว้ว่ามันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนคะ
ท่านประเมินว่าถ้ามองในแง่ความลึกของผลกระทบเฉพาะหน้านะครับ อาจจะ ไม่เท่าวิกฤตใหญ่ ๆ ครั้งก่อนอย่างตอนปี 40 หรือช่วงโควิด
อือฮึ
ท่านประเมินคร่าวๆว่า มูลค่าเพิ่มของการส่งออกไปสหรัฐที่อาจจะโดนผลกระทบเนี่ยคิดเป็นสักประมาณ 2.2%ของ GDP
2.2%ก็ไม่น้อยนะคะ
ครับ ก็ถือว่ามีนัยสำคัญ แต่ถ้าเทียบขนาดของช็อคกับครั้งก่อนๆ ก็อาจจะยังน้อยกว่า
แต่ความรุนแรงจริง ๆ มันก็ยังไม่นิ่งใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับการเจรจาการค้าระหว่างประเทศมหาอำนาจด้วย
แน่นอนครับ อันนั้นปัจจัยสำคัญเลย ถ้ามันแรงกว่าที่คาด ผลกระทบก็หนักขึ้นไปอีก แต่ถึงแม้จะเจรจากันได้นะครับ แนวโน้มที่สหรัฐอาจจะยังคงภาษีนำเข้าทั่วไปไว้ที่ระดับสูงหน่อย ประมาณ 10%จากเดิมที่มันต่ำมาก
ค่ะ
หรือการเปลี่ยนแปลงหลักการ MFN ที่เคยเป็นหลักการพื้นฐานเดิมเนี่ย มันก็จะเพิ่มความซับซ้อน เพิ่มความไม่แน่นอนให้การค้าโลกไปอีกเยอะเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องภาษีอย่างเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ คือต่อให้คุยกันได้แต่โลกการค้าก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว ทีนี้พอพูดถึงการฟื้นตัว ท่านผู้ว่าก็มองว่ามันไม่ใช่แบบเดิมๆ อย่าง VU หรือ W
ใช่ครับ
แต่จะเป็นแบบค่อยๆ ชะลอลง อาจจะไปถึงจุดต่ำสุดแถวๆ ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า แล้วค่อยๆ ฟื้น แต่เป็นการฟื้นที่ยาวนาน
ถูกต้องครับ การฟื้นตัวมันจะช้า เพราะมันผูกกับการปรับตัวเชิงโครงสร้างที่เราคุยกันตอนต้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่อง supply chain ที่ต้องใช้เวลาเป็นปีๆ
อือฮึ
นี่คือประเด็นสำคัญเลย โลกหลังพายุลูกนี้ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว การฟื้นตัวก็เลยต้องใช้เวลาปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่
พอรู้ว่าพายุลูกนี้มันจะอยู่กับเรานาน ไม่ได้มาแล้วไปเร็วๆ การรับมือก็คงต้องมองยาวๆไปด้วยเลยใช่ไหมคะ แล้วทางธปทเขามีแนวทางรับมือยังไงบ้างคะ
ธปทใช้สิ่งที่เรียกว่า นโยบายแบบผสมผสาน หรือ Integrated Policy Framework ครับ คือไม่ได้มองแค่เครื่องมือเดียว แต่ใช้หลายอย่างประกอบกัน
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็มีทั้งนโยบายการเงิน อย่างเรื่องดอกเบี้ย เพื่อพยุงเศรษฐกิจแล้วก็ดูแลเสถียรภาพค่าเงินบาท ไม่ให้มันผันผวนเร็วไปจนปรับตัวไม่ทัน แต่ก็ไม่ได้ฝืนทิศทางตลาดนะครับ
ค่ะ
และที่ท่านเน้นมาก ๆ เลยคือ มาตรการด้านสินเชื่อหรือ responsible lending นะครับ อันนี้หัวใจคือการช่วยลูกหนี้ปรับโครงสร้างหนี้จริง ๆ ให้มันยั่งยืน สอดคล้องกับรายได้เขาไม่ใช่แค่พักหนี้ไปเรื่อย ๆ
การปรับโครงสร้างหนี้ให้ยั่งยืน อันนี้ดูเป็นการแก้ปัญหาระยะยาว สอดคล้องกับภาพการฟื้นตัวที่ต้องใช้เวลาเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เพราะถ้าไปเน้นกระตุ้นระยะสั้น โดยเฉพาะกระตุ้นการบริโภค ในภาวะที่สินค้าทะลักเข้ามาแบบนี้ มันอาจจะกลายเป็นการไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศอื่นแทนซะงั้น
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
โอกาสของไทยจริง ๆ มันเลยอยู่ที่การปรับตัวเชิงโครงสร้างมากกว่า อย่างเช่นการกระจายตลาดส่งออก เร่งทำ FTA กับตลาดใหม่ ๆ เยอะๆ
ค่ะ
การยกระดับภาคการผลิตไปสู่สินค้าที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ใช้เทคโนโลยี นวัตกรรมมากขึ้น แล้วก็พัฒนาภาคบริการที่เราเก่งอยู่แล้ว อย่างท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือ wellness ธุรกิจดูแลผู้สูงอายุ พวกนี้เป็นตลาดที่โต แล้วเทคโนโลยีก็แทนที่ได้ยาก
อืม น่าสนใจค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือต้องรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจโดยรวม แล้วก็ภาพลักษณ์เรื่องความโปร่งใส อันนี้จำเป็นมากในโลกที่มันไม่แน่นอนสูงแบบนี้ครับ
ค่ะ สรุปได้ว่าพายุเศรษฐกิจจากความท้าทายเรื่องการค้าโลกเนี่ยกำลังก่อตัว แล้วก็จะกระทบไทยเราแน่ ๆ ทั้งทางตรงทางอ้อมเลย การฟื้นตัวก็จะไม่เร็ว แต่ต้องอาศัยการปรับตัวเชิงโครงสร้างในระยะยาวเป็นสำคัญ
ครับผม และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อมันชัดเจนแล้วว่า โลกการค้ากำลังเปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ แล้วการปรับตัวก็ต้องใช้เวลา นอกเหนือจากการกระจายตลาดหรือการพัฒนาภาคบริการที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันยังมีการปรับโครงสร้างเชิงลึกในมิติอื่น ๆ อีกไหม ที่เราอาจจะยังมองข้ามไป ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยสร้างความแข็งแกร่ง สร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้เศรษฐกิจไทยเราโตต่อไปได้อย่างยั่งยืน ท่ามกลางคลื่นลมความเปลี่ยนแปลงนี้ได้